ทีนี้ก่อนนอนเรื่องเยอะแล้วนะคะก็จะบอกว่าก่อนนอนเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่อง makeup ทีหลังนะคะก่อนนอนใช้ตัวนี้ pre serum นะคะอย่างที่พูดนะคะ pre serum เสร็จแล้วเนี่ยก็มา Repair
แฮร์รี่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ ใช้เนื้อครีมเนื้อหนักเรามาตัวนี้
ค่ะ
แล้วจะมี2ตัวนะคะ มานวดด้วยนะพี่ก็นวดด้วยนะนวดละนวดด้วย Body Creator เสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะมีครีมเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือซูเปอร์วิตามิน E นะคะหลายคนเนี่ย ลืมไปละโดยเฉพาะนักธุรกิจกิฟฟารีนแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่เคยหยุดใช้เลยนะคะเพราะพี่ว่ามันช่วย fine wrinkle ที่ละเอียดละเอียดทำให้หน้าเนี่ยดูเนียนและหน้าเนี่ยดูใส นะคะก็จะบีบมาตัวนี้เป็นเนื้อที่ไม่หนักมากค่ะนะคะ ไม่มันค่ะตัวนี้ไม่มันเลยค่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้อง warm นานด้วยใสเลยนะคะแล้วก็ลูบขึ้นลูบขึ้นลูบขึ้นนะคะพอใช้ซูเปอร์วิตามิน E เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็ ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เคยเป็นตัวที่โฆษณาเองด้วยนะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะหยุดใช้เลยนะคะก็คือ
ชื่อว่าแอสตา
astaxanthin ค่ะนะคะ astaxanthin ครีมเป็นกระปุกก็จะเห็นว่าจะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้วนะคะก็จะควักมาในราหนึ่งข้อนิ้วเช่นเดียวกันนะคะ
ทำไมเป็นสีส้มคะคุณหมอ
astaxanthin เป็นสีของเขาเลยค่ะเป็นสาหร่ายสีแดงค่ะนะคะแต่ทีนี้บางคนบอกว่าทาแล้วจะหน้าส้มไหมไม่หรอกค่ะเพราะว่าเราต้อง warm มันก่อนเหมือนกันนะคะนี่เป็นครีมเนื้อหนักของกิฟฟารีนแล้วถ้าแบบคุณอายุเยอะคุณจะไม่มีครีมเนื้อหนักไม่ได้
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อ่ะส้มไหมส้มไหม ส้มไหมไม่ส้มแล้วเห็นไหมคะแล้วก็ลูบขึ้นลูบขึ้นลูบขึ้นนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาสู่ขั้นตอนของการปิดจบได้นะคะขั้นตอนของการปิดจบก็คือตัวไหนคะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ
อ่าโอเคค่ะ Sleeping Mask
Sleeping Mask นอนได้ละ
ค่ะ
นะนอนได้ละนะคะสบายสบาย
ตัวนี้ใช้
แต่พี่ก็จะบอกว่าพี่ใช้หลายตัวนิดนึงนะทีนี้มาอีกตัวที่อยากพูดมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือเรื่องคอกับมือค่ะ
อืม
นะคะคอกับมือคือคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอายุ40ไม่ค่อยรู้สึกยังเฉย50 60เนี่ยคอกับมือเนี่ยต้องดูแลนะคะโดยเฉพาะผอมพี่เป็นคนที่มีเนื้อที่คอและมือน้อยมากเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ผอมเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้พี่จะใช้คู่กันกับตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะ ตัวนี้เป็น astaxanthin neck cream แล้วพี่จะอาจจะมาใช้ที่มือด้วยก็ได้หรือท่านจะทุกคนจะใช้เป็น hand cream ก็ได้แต่พี่ห้ามลืมมือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็น red orange นะคะมันบูบี้เพราะว่าพี่บีบมันนะคะถ้าเวลาจะซื้ออย่าซื้อตัวนี้ตัวเดียวนะเพราะมันหนืด ต้องซื้อคู่กันค่ะ
แล้วมาใช้ด้วยกันเหรอคะ
นะคะ แล้วเวลาใช้นะคะ เวลาใช้นะคะ บีบตัวเบาก่อน อันนี้เราถือว่าเป็นครีมเนื้อเบานะคะ บีบครีมเนื้อเบา warm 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 เสร็จลูบไล้ที่คอนะคะลูบไล้ที่คอให้ทั่วเลยนะคะ คอนะคะ รวมถึงมือด้วยนะคะ มือด้วยนะคะลูบไล้ที่คอและลูบไล้ที่มือ ใช้ทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลยค่ะนะคะ
ทั้งเช้าทั้งกลางคืน
เสร็จแล้วเนี่ยที่คอนะคะ พี่จะบีบ ถ้าใครไม่ถนัดบีบอย่างพี่บีบที่มือก็ได้ จริงๆแล้วพี่จะบีบอย่างนี้
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้ากลัวมากก็บีบไม่ออกใช่ไหมมันหนืดใช่ไหมบีบที่มือก็ได้ค่ะนะคะ
เป็นสีอะไรคะ
มันจะเป็นสีแดงค่ะ red orange
โอเค
บีบสักท่านี้นะคะ
ค่ะ
นะคะ warm นิดนึงแล้วลูบไล้ที่คอค่ะนะคะ ถ้าเป็นหลังมือหรือมือก็ลูบไล้ที่มือ พี่ว่าอย่ารอให้มันเหี่ยวเลย ใช้ได้ก็ใช้เถอะ เสร็จแล้วพี่เนี่ยจะบอกว่าถ้ากลัวเหนียวใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
ถ้ากลัวเหนียวนะ คุณก็หา body lotion เนื้อเบาๆอ่ะนะคะทาทับมันอีกทีนึงก็ได้ จะเป็นอะไรที่ใช้อยู่ก็ได้นะ จะเป็นตัวไหนก็ได้ แต่ที่อยากแนะนำคือตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็น anti aging นะคะ
ค่ะ
ก็ทาทับอีกทีนึงเป็น3ชั้น เพราะว่าถ้าเกิดทาแค่นี้จะยังดูมัน
ค่ะ
นะคะ หลายๆคนก็จะบอกว่านี่มันนี่มันนี่มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าปิดจบด้วย body lotion เนื้อเบาๆอ่ะสมมุติว่าพี่ปิดด้วย ดีฮารี่นะคะ มันก็จะเป็นเนื้อเบาใช่ไหม เห็นไหมคะ ไม่มันละ
อืมค่ะค่ะ
เห็นไหมคะว่าฉันใช้ body lotion เนื้อเบาปะอีกทีนึง
ค่ะ
3ขั้นตอนสำหรับมือและคอ เอื้องมากไหมพี่ว่าไม่นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่จริงๆแล้วมันก็ช่วยเราเยอะมากเลยครับในการทำให้เราดูดีในขณะที่เราอายุเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่จะใช้ยาสีฟันของกิฟฟารีนทุกตัวหมุนเวียนกัน แต่ตัวนี้ที่เป็นตัวที่พี่ชอบนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวยาสีฟัน Herbal Fresh ที่มีส่วนผสมของข่อยนะคะ พี่มีความรู้สึกว่ามันสะอาด แล้วพี่ก็จะใช้ตัวนี้พกตลอดผู้หญิงต้องพกนะคะ เพราะบางทีไม้จิ้มฟันก็เอาอะไรที่เป็นซอกเศษอาหารที่ในซอกฟันลึกๆไม่ออกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต้องเรียกว่า Dental Floss จำเป็นต้องใช้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแปรงสีฟัน ซึ่งเราจะใช้อยู่ ตัวที่ตอนนี้นะคะ มีก็คือแปรงสีฟัน charcoal นะคะ
ค่ะ
ก็ใช้อยู่ตลอด มีน้ำยาบ้วนปากด้วยค่ะ ปกติพี่จะพกขวดเล็กเอาไว้ในกระเป๋า ตัวนี้พี่จะพกไว้ในกระเป๋าเลยค่ะ ก็เวลาสมมติว่าเราช่วยไม่ได้มันจำเป็นนะเนาะ แล้วเราเดี๋ยวต้องบรรยายแล้ว ก็เข้าห้องน้ำบ้วนปากมันเลยนะคะจบนะคะตอนนี้ก็เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
Herbal Fresh ที่เรามีทั้งขวดใหญ่และขวดเล็ก แล้วก็เราจะพกขวดเล็กเอาไว้ ถ้าซื้อขวดเล็กขวดเดียวก็พอแล้วเราก็เติมเอานะคะ เป็น refill เอานะคะ
ค่ะ
ผมค่ะ พี่ก็จะใช้พี่จะบอกให้ว่าพี่อายุ
ค่ะ
61 แล้ว แล้วพี่ไม่เคยย้อมผมนะพี่จะบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วย
อันนี้
แล้วก็การที่เราออกกำลังกายดูแลอะไรตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ไม่เคยย้อมผมนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่พี่ดัดผมนะคะ ตัวที่ใช้มาตลอดเลยคือแอสเตโตค่ะ ชุดแอสเตโตนะคะ มีแชมพู ตัวนี้เป็นแชมพู ตัวนี้เป็นตัว conditioner นะคะ มีสเปรย์สเปรย์นี่ส่วนใหญ่จะร้านทำผมก็ทำให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี2สีสีเขียวกับสีแดง พี่ก็จะใช้สลับกันนูโอโวค่ะ หยอดหลังจากสระผมนะคะ สีแดงเนี่ยเป็นตัวทำให้ผมหยุดร่วง และสีเขียวเป็นตัวทำให้ผมขึ้นนะคะ พี่ก็จะใช้สลับกันไปนะคะ